โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตที่เช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงในส่วนตัวของความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับว่าผมมีการวางแผนเนี่ยในการเปิดตู้กาชาเนี่ยแบบไหนถึงจะดีที่สุดในมุมมองของผมแล้วกันนะครับอาจจะไม่นับเพื่อนๆแล้วกันเพื่อนๆลองเอาไปพิจารณาดูเอง แล้วก็เอาไปชั่งใจนะครับว่าเราจะทำตามหรือเปล่าไม่ทำตามก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าแบบนี้น่าจะดีที่สุดแล้วในมุมมองของผมเองเพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าเป็นสายเติมเงินสุลต่านขนาดนั้นผมเติมปัจจุบันแค่ 4,800 ตั้งแต่เกมเปิดเนี่ยผมยังไม่ได้เติมต่อเลยเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้แบบว่ามีเงินถุงเงินถังขนาดที่จะแบบเติมทุกซีซั่นผมก็ต้องมานั่งพิจารณาด้วยว่าเฮ้ยอันไหนเราควรเปิดอันไหนเราควรข้ามอะไรยังไงนะก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปีแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover M Free Fire RoV และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหากลุ่ม Black Clover M อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายและเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับโอเคมา อันดับแรกนะครับต้องบอกก่อนเนาะว่าวันนี้เป็นวันที่ 21 ธันวาคมใช่ไหมครับแล้วก็ตัวละครโนเอลเข้ามาแล้วเป็นซีซั่นแล้วก็ข่าวลือเนี่ยบอกว่าตัวจูเลียสเนี่ยจะเข้าวันที่ 25 ใช่ไหมซึ่งต้องบอกว่าจูเลียสเป็นตัวละคร limited นะครับเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่จะไม่เข้าตู้ธรรมดาเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยตัวจูเลียสกับแอสตาร่างครึ่งปีศาจเนี่ยจะถือว่าเป็นตัวละคร limited ถึงมันจะเป็นตัวละครในเรื่องก็ตามแต่ว่ามันไม่เข้าตู้ธรรมดาครับจูเลียสจะมีการรีตู้ใหม่นะครับมาประมาณ 3 เดือนรี1ครั้งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวจูเลียสมา patch ที่ 7 รีอีกทีนึงก็คือ patch 15 เลยเพราะฉะนั้นจูเลียสเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่มันเป็นตัวlimited แล้วกันนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยนะครับเมื่อเรามาดูแล้วเนี่ย ข่าวเนี่ยมันจะเป็นตัวของเคียโต้แล้วก็คาวโนเนี่ยจะมาวันที่ 4 มกราคมใช่ไหมซึ่ง 2 ตัวนี้เป็นตัวละครธรรมดาแล้วจะเข้าตู้ธรรมดาและเข้าตู้ซีซั่นตู้อื่นเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ก็ไม่ต้องเปิดถึงตัวคาโนะอาจจะเก่งก็จริงนะครับแต่ว่าใครอยากเปิดคาโนะก็ได้แหละนะครับแต่ว่าเคียโต้เนี่ยมันเป็นตัวตีบอสตัว PVP เหมือนกับจูเลียสแต่จูเลียสเก่งกว่าไงเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเรามาดูตาม patch อะ ผมไม่แนะนำให้เปิดตัวละครที่เป็นแบบว่าเคียโต้แล้วก็คาโนะ ไม่แนะนำนะ2ตัวนี้คือผมไม่แนะนำนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันจะมีตัวละครที่มันเป็น patch ซีซั่นนะเอสตาเนี่ยแจกฟรีแล้วถ้าตามเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยแอสตาจะโดน nerf เป็นตัวละครธรรมดาแล้วจะเข้าตู้ธรรมดาไม่ใช่ตัวละครซีซั่น3เหมือนเซิร์ฟญี่ปุ่นอีกแล้วเพราะฉะนั้นผมเลยคาดการณ์ว่าตัวละครยูโน่ร่างชุดว่ายน้ำแล้วก็ตัววานเนซ่าเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนตัวของตัวละครธรรมดาเหมือนกันหรือไม่ก็เป็นตัวละครซีซั่น2ตัวประมาณนั้นเห็นไหมนะครับเนี่ยเป็นตัวละครเข้าตู้ธรรมดาเลยนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยนะครับ เรามาดูตรงนี้ คราวนี้เนี่ยมันจะเหลือตัวละครอะไรบ้าง มันจะเหลือตัวละครซีซั่นที่ 4 ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นซีซั่น3ของเซิร์ฟไทยนะครับ ถามว่าตัวนี้น่าเปิดไหม ผมมองว่าน่าเปิดอยู่แค่ตัวของชาลอตถ้าได้ชาลอตมาแล้วเนี่ยก็ควรพัก ยกเว้นเพื่อนๆจะเอาทีมแก้จูเลียส ทีมแก้จูเลียสเนี่ยก็คือตัวของแจ็คเดอะริปเปอร์ร่างอาจารย์ แจ็คเดอะริปเปอร์ร่างอาจารย์เนี่ยเป็นตัวละครที่แบบว่า stun ได้ล้าง buff ได้ประมาณนี้ แล้วก็ไอตัวเฟอร์โกเลียนเนี่ยเป็นตัวละครล้างโล่ติดไฟเผาแล้วตีแรงขึ้น ก็เอามาแก้โนเอล แต่สุดท้ายแล้ว 2 ตัวนี้ก็ต้องขอบอกก่อนว่ามันก็สู้โนเอลกับจูเลียสไม่ได้อยู่ดี เราจะใช้ตัวของชาลอตเนี่ยเอามาควบคู่กับทีมเรา ชาลอตเป็นตัวละครที่เมื่อเริ่มต้นเกม ถ้าตัวละครทีมเรามีสีฟ้าทั้งทีมใบอีกฝ่ายเลย1 turn แม่งเข้าไปเล่นทีมฟ้าหมดคืออะไรครับ จูเลียส ตัวของชาลอตล่างอาจารย์ ตัวของโลตัสตัวของมาร์ท4ตัวมหาเทพครับนะเรียกได้ว่ามาปุ๊บใบอีกทีมแล้วก็ ulti ตั้มตายไปเลย มันจะเป็น meta ประมาณนี้ตัวเนี้ยตู้เนี้ยก็น่าเปิดเหมือนกัน ส่วนตัวคิดว่าถ้าได้ชาลอตมาก็เปิด เพราะว่าตู้เนี้ยมันยังเป็น limited ไง มันเข้าแล้วก็น่าจะใช้เวลาในการออกเข้าแล้วเนี่ยแล้วออกไปเนี่ยกว่าจะเข้ามาอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็จะนานเหมือนกัน แต่คราวนี้เรามาดู patch 9ครับ patch นี้เป็น patch ที่ในปัจจุบันเราเนี่ยถึงแล้วก็คือ patch เนื้อเรื่องบทที่ 6 จะเป็นตัวของเวสโตร่างเทพสามตา แล้วก็จะเป็นในส่วนตัวของไอตัวหัวหน้าไททันที่มันทรยศเนี่ย สองตัวเนี้ยถามว่าน่าเปิดไหมไม่น่าเปิดครับ เพราะว่าตัวของเวสโตร่างสามตาเนี่ยเก่งกว่าร่างสีแดงธรรมดาก็จริง แต่มันก็ไม่นิยมอยู่ดี มันเจอโนเอลมันเจอตัวอื่นก็แก้ได้อยู่ดีครับ มันฮิวเลือดได้เหมือนเนื้อเรื่องเลยนะ ปั๊มเลือดตี ปั๊มเลือดตีอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นตัวแท้งที่แบบยืนโง่ๆเหมือนเดิมอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่ค่อยนิยมเล่นเหมือนเดิม เล่นมาร์ทเล่นตัวของลาเดสเหมือนเดิมดีกว่า เพราะว่ามันเป็นสายแท้งสีเขียว ซึ่งมันมีลาเดสมาอยู่แล้ว ซึ่งลาเดสดีกว่า ในการ buff ทีมทำให้อีกฝ่ายทำให้ทีมเราได้รับ damage น้อยลง 25%ทำให้ทีมเราเนี่ยไม่ได้รับสถานะผิดปกติอะไรเลยอย่างเงี้ย อีกฝ่ายโจมตีเราติดยั่วยุ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยมันเลยมาขัดกับลาเดสแล้วก็ถามว่าเปิดไหมไม่เปิดครับ เพราะว่ามันมีในตู้ธรรมดาของตัวญี่ปุ่น มันเป็นตัวละครธรรมดาครับ มันไม่ใช่ตัว limited เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่น่าเปิด ไม่น่าเปิดนะ แนะนำว่าไม่น่าเปิดนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ย patch ต่อไป patch ที่ 10 ครับ patch ที่ 10 เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่า เป็นสาย PVP โดยแท้จริงก็คือโนเอลร่างฮาโลวีนแล้วก็ชามี่ร่างฮาโลวีนถามว่าตัวไหนดีกว่าก็คือโนเอลครับ เพราะว่าโนเอลเนี่ยเป็นตัวละครที่ตีทุกอย่างของเขาเนี่ยเป็นการลด SP เป็นการล้าง buff เป็นการใบ้ศัตรู มันคือ PVP โดยแท้จริง ซึ่งเซิร์ฟญี่ปุ่นก็ยังใช้อยู่ในปัจจุบันเอาไปตีบอสได้ไหมผมมองว่าก็ไม่เหมาะ เอาไปลงด่านได้ไหมก็ไม่เหมาะ เป็นตัวละครที่ถ้าคุณเกิดมาเพื่อ PVP ต้องใช้โนเอลติด tier ค่อนข้างสูงมากๆพูดง่ายๆคือถ้าไปดู tier list เนี่ยมันอยู่ tier เดียวกันกับจูเลียสเลยใน PVP นะครับมันติด tier เดียวกันกับจูเลียสเลยนะครับตัวนี้เพราะฉะนั้น PVP เนี่ยก็เหมาะนะเป็นตัวละคร Limited Season 5ด้วยเพราะฉะนั้นเข้าแล้วออกเลยกว่าจะวนมาอีกรอบนึงก็นานนะครับแล้วก็ชามี่เนี่ยเป็นตัวละครที่เอาไว้ลงด่าน dungeon ได้เหมือนกันเก่งเอาไว้ลง PVP ก็ได้เอามาใช้ตัวกับเฟอร์โกเลียนเพราะว่าชามี่เนี่ยมีโจมตีแล้วมันจะติดสถานะไอตัวฟักทองของเขาเนี่ยแล้วก็ลูกกวาดแล้วมันจะใช้ skill เนี่ยมันจะระเบิดสร้างสถานะไฟเนี่ยไปใส่ตัวข้างๆแล้วสร้าง damage 600% มันจะแรงมากๆเหมือนกันแต่ถามว่าติด tier เท่าตัวของโนเอลไหมก็ไม่เท่าครับชามี่ติด tier ระดับ S ตัวของโนเอลติด tier ระดับS บวกประมาณนี้นะครับใครจะเปิดเนี่ยผมมองว่าใครเป็นสาย PVP เนี่ยก็ตู้นี้ถ้าใครไม่ใช่สาย PVP ก็ไม่ต้องเปิดก็ได้แต่ส่วนตัวคิดว่าตู้ Limited เนี่ยควรเก็บไว้นะครับเนาะแล้วคราวนี้เรามาดูตู้ patch 11 ใครต้องการคนหล่อนะครับตู้นี้เลย patch 11 ตัวละครยูโน่แล้วก็รองหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณเป็นตัวละครธรรมดานะครับขอย้ำ2ตัวนี้เป็นตัวละครธรรมดาที่เข้าตู้ ยูโน่นะครับแล้วก็รองหัวหน้าหน่วยรองหัวหน้าหน่วยอยู่ไหนวะรองหัวหน้าหน่วยเห็นไหมเป็นตัวละครที่อยู่ในตู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันจะแบบว่าเฮ้ยเราแบบว่าเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะออกหรือเปล่าตัวละครมันอยู่ในตู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเปิดหรือว่าไม่เปิดก็ได้เหมือนกันยูโน่เป็นตัวละครที่ทุก skill ของแม่งคือใบ้หมดเลยมันเป็นตัวละครที่เก่ง PVP เหมือนกันมันใบ้ทุก skill เลยครับตัวนี้ถามว่าตีบอสดีไหมไม่ลงด่านดีไหมไม่ PVP ใช่แต่ถามว่าควรเปิดไหมผมมองว่า มันไม่ควรตรงที่มันเป็นตู้ธรรมดาเราเก็บไว้เปิดตู้กาชา limited ดีกว่าสำหรับสายฟรีกับสายเติมน้อยนะสายเติมเนี่ยยังไงเขาเปิดทุกตู้อยู่แล้วนะแต่ส่วนตัวผมจะไม่เปิดเพราะว่าผมไม่ได้สาย PVP ขนาดนั้นน่ะแล้วก็มันมีตัวละครที่ PVP ดีกว่ายูโน่อย่างเช่นตัวละครชาร์ลอตพังตัวละครวิลเลียมตัวละครแบบชามี่ร่างชุดว่ายน้ำตัวละครอะไรที่มันแบบว่ามันดีกว่านะครับตัวละครยูโน่มันใบ้ได้แต่ว่ามันเจอตัวของแบบว่ามาร์ชในการใช้สถานะการ CC แก้ได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเล่นกับทีมที่มันแบบเหมาะนะประมาณนี้ Patch ต่อไปครับเป็น patch ที่ 12 ขอย้ำควรเปิด มันเป็นตัวละครซีซั่น6ครับเป็นตัวละคร limited ซีซั่น6ซึ่งมันโคตรดีโคตรเก่งชาร์ลอต skill ฟื้นฟู SP แทบจะทุก skill แถมทุก skill cooldown skill ทีมเราเร็วขึ้นแถม ultimate ทำให้เราได้รับ damage น้อยลงเพราะฉะนั้นตัวของชาร์ลอตร่างพังเนี่ยเป็นตัวละครที่เซิร์ฟญี่ปุ่นใช้กันทุกทีมเพราะว่ามันคืน SP 100% ถ้าเทียบกับชามี่ร่างชุดว่ายน้ำเนี่ยมันจะมีโอกาส 45% แล้วก็โอกาส 50% ที่จะคืน SP ใช่ไหมแต่ชาร์ลอตครับชาร์ลอตร่างพังคืน SP 100% แถม skill 2เนี่ยคืน SP 2 แต้มเพราะฉะนั้นชาร์ลอตจะติด meta ทุกทีมต้องใช้ขอย้ำว่าแม่งทุกทีมเลยยกเว้นคุณจะไปเล่นทีมถึกทีมอะไรเนี่ยนะครับชาร์ลอตมันจะใช้ทุกทีมเลยเพราะว่ามันโกงครับ มันโกงจริงชาลอตเพราะฉะนั้นเนี่ยชาลอตเป็นตัวละครที่ผมแนะนำว่าควรเปิด แล้วก็ถามว่าตัวละครอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่มันเป็นตัวของแมกนาเนี่ยน่าเปิดไหม PVP อยู่ใน tier ระดับสูงนะครับแบบอยู่คู่กันกับโนเอลเลยนะครับนะเป็น tier PVP 2 ตัวเนี้ย tier สูงสุดเลยนะครับในการ PVP เนี่ยแล้วก็ถามว่าลง dungeon เก่งไหมก็เก่งในระดับหนึ่งตัวของตัวไอ้แมกนาเนี่ยเหมาะกับการตีบอสเพราะว่าการโจมตี skill 1กับ skill 2เป็นการโจมตีเป้าเดี่ยว แถมมีโอกาสติดไฟ2 stack มันจะการันตีติดไฟ1 stack แน่นอน แต่จะมีโอกาสติดไฟ2 stack ซึ่งทำ damage 20%จาก damage ของเรานะครับ แล้วก็ skill ของเขา ultimate เนี่ยโจมตีเป้าหมายเดี่ยว 165%ถ้าโจมตีศัตรูที่ติดเลือดไอศัตรูที่ติดเผาไหม้1 stack เนี่ย damage เพิ่มขึ้น 45%ถ้ายิ่งติด stack ไฟแมกนาก็ยิ่งตีแรง เพราะฉะนั้นเหมาะกับการตีบอสเหมาะกับการ PVP นะครับใช้คู่กับตัวเฟอร์โกเลียนหรือว่าใช้คู่กับตัวของชามี่ร่างฮาโลวีนได้เหมือนกันนะครับ ตัวตู้เนี้ย บังคับต้องเปิด บังคับต้องเปิดนะครับ ดีมากๆนะ แล้วก็เรียกได้ว่าต่อไป patch 13 ครับ patch 13 เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ผมการันตีว่าต้องเปิดเหมือนกัน ทั้งที่มันเป็นตัวละครธรรมดานะ ขอย้ำตัวละครที่มันเป็นตัวของราชินีแม่มด แล้วก็ฟาน่านะครับ ราชินีแม่มดกับฟาน่าเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นตัวธรรมดาที่บังคับต้องเปิด ถามว่าทำไมเรามาดูเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยตัวละครราชินีแม่มดกับตัวของฟาน่าร่างเทพสามตาเนี่ยเป็นตัวละครธรรมดา เป็นตัวละครธรรมดา แต่ทำไมมันต้องเปิด เพราะว่า patch ต่อจากนี้ตัวของราชินีแม่มดจะใช้คู่กับแอสตาร่างครึ่งปีศาจ ฟาน่าร่างเทพสามตา เป็นตัวละครที่ tier แม่งโม้ชิบหาย ตัวละครของเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งทั้ง PVE และก็ PVP แถมยังเอามากระทืบจูเลียตกับโนเอลอีกต่างหาก เพราะอะไร เพราะว่าฟาน่าเนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าผมกล้าบอกเลยว่าแม่งแบบเหี้ยอะไรวะ คือใช้คำว่าเหี้ยอะไรเลยวะนะครับ เพราะว่าตัวละครเขาเป็นตัวละครที่โจมตีธรรมดาเนี่ย เป็นการโจมตีเดี่ยวที่อาจจะไม่มีอะไร แต่ skill ของเขาเนี่ยจะเพิ่ม stack ความโกรธ ซึ่งถ้าเรามี stack ความโกรธ skill เราจะแรงขึ้น 35%แต่ว่า skill 2เป็นการโจมตีศัตรูทั้งทีมแล้วได้ stack ความโกรธ2 stack แล้วติดไฟเผาแน่นอนทั้งทีม ไม่เท่าไหร่ครับ skill ultimate นี่คือของจริง skill ultimate คือโจมตีแล้วล้าง buff ศัตรู แถม skill นี้เป็นโจมตีหมู่ damage เริ่มต้น 150%มึงบ้าไปแล้ว จูเลียสโจมตีเดี่ยว damage 135%ตัวนี้โจมตีศัตรูทั้งทีม damage อยู่ที่ 150%ไม่เท่าไหร่ มี stack ความโกรธ1 stack damage บวก 50%มี2 stack 70%มี3 stack 100%มี4 stack 130%มี5 stack 180%ถ้าเรามีความโกรธ5 stack damage skill นี้ใส่ศัตรูทั้งทีม สร้าง damage 450%ทีเดียวมึงตายครับ ตายแล้วตายอีกอ่ะ คือแม่งแรงไร้สาระครับเนี่ยโจมตีเนี่ย เขาจะได้ stack ความโกรธ แล้ว stack ความโกรธไม่สามารถล้างได้นะครับไม่สามารถโดนล้างได้ด้วยปัญหา เพราะฉะนั้นฟาน่าเนี่ยก็เลยต้องเล่นกับชาลอต ชาลอตอย่างที่ผมบอกครับชาลอตเป็นตัวเพิ่ม SP เป็นตัวรี cooldown skill ใช่ไหมยิ่งเรา cooldown skill 2เร็ว ยิ่งเราคืน SP เร็ว เราจะ ultimate เร็ว เพราะฉะนั้น ultimate ใช้ skill 8 mana skill เนี่ย ทีเดียวกระจุยครับตีบอสตีหาเหวอะไรได้หมดครับ ตัวนี้ต้องเปิด ต้องเปิด เพราะว่าอย่างที่บอกมันจำเป็นมากๆ ถึงตัวละครฟาน่าจะใช้เอามาแก้โนเอลเอามาแก้จูเลียสเนี่ย ถึง patch ต่อไปจะโดนแอสตาล่างครึ่งปีศาจตบก็จริงเนี่ย แต่เราก็ต้องการตัวของแบบว่าราชินีแม่มดเอามาเล่นกับตัวแอสตาร่างครึ่งปีศาจอยู่ดี เพราะฉะนั้นตู้นี้เนี่ยถามว่าเปิดแล้วเนี่ยใช้ได้ยาวๆไหมผมมองว่าได้ยาวนะครับ ก็ใช้ได้ยาวเหมือนกันคือ patch ที่น้องมาเนี่ยเรียกได้ว่าตบจูเลียสกับโนเอลกิ้งเลย ส่วนใหญ่จะเป็นตัวของ ตัว น้องฟาน่าร่างเทพสามตาโนเอลนะแล้วก็ไอตัวนี้นะครับก็คือตัวของ ชาลอตพังใช่ไหมครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือวิลเลียมหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองอย่างเงี้ยเอามา counter attack ทำให้ตัวของฟาน่าเนี่ยใช้ skill ได้เร็วขึ้นประมาณนั้นนะครับก็คือยิ่งเรามี buff ความโกรธมันก็ยิ่งแบบว่า skill แรงขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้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 นะจะเอาเป็น meta นะแต่พอคราวนี้ patch 14เนี่ย patch 14 จะเป็น patch rerun ตู้ก็คือตู้ซีซั่น3ซีซั่น2ซีซั่น1ซึ่งไม่มีอะไร แต่มันจะมีดีตรงที่มันจะมีตู้กาชาฟรี 999 ครั้ง เป็นตัวละครโหวต top 10 ที่คนเลือกเยอะที่สุด แล้วตู้นี้มีโอกาสเปิดได้ตัวละครระดับ SSR 2 ตัว มันต่างจากตู้ที่เป็นตู้ของ ตู้ของจูเลียสอยู่อย่างหนึ่งตู้จูเลียสจะการันตีได้ตัวละครระดับ SSR แต่ไม่มีโอกาสได้เกิน 2 ตัว ถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่มีโอกาสได้เกิน 2 ตัว แต่ตู้ top 10 เนี่ยจะไม่การันตีได้ SSR แต่จะเปิดไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ตัวละครที่ดีๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย patch 14 เนี่ยเป็น patch แจกฟรีประมาณนั้น patch 15 เนี่ยจะเป็น patch ของแอสตาร่างครึ่งปีศาจแล้วก็ rerun ตู้จูเลียสประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าจะเปิดประมาณนี้นะครับจะเปิดประมาณนี้เลยนอกนั้นผมไม่เปิดเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ในตู้ธรรมดาหมด เราเปิดตู้ละคร limited เนี่ยมีโอกาสเจอหมดอ่ะอย่างเช่นผมเก็บทุกอย่างเลยนะ ผมเก็บทุกอย่างไว้เนี่ยแล้วผมมาเปิดตู้ตัวของ เอสตาเนี่ย สุดท้ายแล้วตัวละครตัวอื่นผมก็ได้หมดเลย เห็นไหม ราชินีแม่มดก็อยู่ในนี้ด้วยนะ ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องตัวของฟาน่าแล้วก็ตัวของราชินีแม่มดเนี่ย เราก็มาเปิดตู้ของแอสตาก็ได้ แต่ข้อจำกัดของตู้แอสตาคืออะไรครับ เราไม่จำเป็นต้องดองรอตู้แอสตาเพราะแอสตาใช้ใบกาชาพิเศษในการซื้อ ซึ่งจูเลียสจะใช้ใบกาชาธรรมดาในการซื้อ เห็นไหม และแอสตาเนี่ยจะแจกใบกาชาฟรี 10 ใบ เราสามารถซื้อตัวของใบกาชาเนี่ยได้จากอีเวนต์นี้ ซึ่งจะใช้เงินตัวคริสตัล C หรือว่าพรีเมียม แต่มันจะมีตัวของคริสตัลธรรมดาเหมือนกัน ซึ่งคริสตัลธรรมดาเนี่ยเราสามารถซื้อได้ 20 ครั้ง แล้วก็เนี่ยมันจะได้ 10 ใบ แต่ว่าถ้าเราซื้อไปจนเหลือประมาณ 13 เนี่ยนะครับ จากตอนแรกประมาณ 1,200 จะเปลี่ยนเป็น 1,500 เพราะฉะนั้นมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆประมาณนี้แต่ว่าตัวเนี้ยสลับสายเติมประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจัดก็จัดได้เพราะว่ามันใช้ใบกาชาพิเศษเพราะฉะนั้นส่วนตัวก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นต้องรอแอสตาก็ได้มันใช้ใบกาชาพิเศษยกเว้นเราจะเก็บเพชรไว้รอแอสตาเอาใบกาชามาเปิดฟาน่ากับตัวราชินีแม่มดก็ได้เหมือนกันแล้วแต่เพื่อนๆจะจัดสรรแล้วกันหลักๆคือจัดประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ